ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่นอกจากจะสร้างเดทในฝันให้เกิดขึ้นแล้ว วันนี้มอบเสียงฮาให้กับทุกๆท่านด้วย
ฮาจริงฮาจะปวดหน้าหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดภาษาบ้างก็คิดแต่คิดแต่เลยทีเดียว
อุจจาระข้างครู
โอเค เดี๋ยวมาดูว่าใครจะถูกปิดจ็อบกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มครับ สาวคนนี้เธอเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนสไตล์คาวาอิ
โอ้โห
น้องฟ้าใสครับ
二十歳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 あたしあたし二十歳振り袖でしょ二十歳二十歳二十歳だけなのそうでしょあたし二十歳二十歳の振り袖でしょ
ไม่ต้องพูดอะไร บางคนก็ไม่ต้องพูดอะไร
นี่แหละที่เขาเรียกว่าแซ่บของจริง
มาอยู่กับเรา
หันมาสี่ยังไม่ต้องใช้เสียงเลยใช้ใช้เสียงหน่อยไหม
พูดหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะน้องฟ้าใส
ชื่อฟ้าใสค่ะ
นะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่อยู่กับที่นะครับผม
มีแบบว่ามีแบบเขียนดาวที่ตาด้วยนะ
เรียนเก่งได้สองดาว
เรียนเก่งได้สองดาวแล้วนักเรียนข้างล่างล่ะครับ
ดาว เป็นยังไงบ้างน้องฟ้าใส เพื่อนร่วมชั้นมีใครหล่อ
เรียกอะไรนะเรียกน้องฟ้าใส
ชื่อน้องฟ้าใสอ่ะ
อย่าว่าแต่ฟ้าใสเลยครับรุ่นนี้ฟ้าผ่าก็ไม่ตายครับ
อ่ะพี่ลงก็นั่งอึ้งๆอยู่ด้วยกับพี่ลงครับ
เหนียว
ถูกถูกเสกเวทมนต์สะกดจิตอะไร
มีมนต์สะกดอะไรไหมน้องฟ้าใสเนี่ย
ไม่หลับไม่นอนแล้วป้า
เลยเวลาแล้ว
อัดรายการนี่มันอะไรแล้วกลับบ้านแล้วใครเอาข้าวอะไรให้กิน
เลือกใครคนนั้นก็ไปส่งสิคะ
นี่
ไปไปส่งสิคะป้าเดี๋ยวเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้
เอารถไปส่งแก
ไม่เอานะคะ
ไม่ได้อันตราย
เอออะไรนะคะ
อยู่สะพานใหม่เหรอ
อยู่สะพานใหม่
พอดีผมอยู่หลักสี่พอดี
ใกล้ๆ
ประจบกันพอดีเลย
เมื่อกี้ทำมืออย่างนี้ดิครับทำอย่างนี้ดิครับทำอย่างนี้ดิครับเมื่อกี้ทำอย่างนี้ปั๊บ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 
เออเออ
อุ้ยตายมีอังกะลุงมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่เหนียงเหนียงเหนียง
พี่ลงถามว่ามาทำอะไรตอนนี้รีบกลับบ้านไปเดี๋ยวส่งขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างพี่โป๊งเหน่งบอกอาสาไปส่งเหรอ
อาสาไปส่ง
ผมอยู่หลักสี่พอดี
บ้านใกล้กัน
แล้วต้องให้เขาไปอยู่ทีมเราด้วยไหม
เอาก็แล้วแต่เขาอะแล้วแต่
อันนี้คือ
อาสาไปส่ง
พี่ต๋อง
พี่ต๋องครับ
โอ้โหนี่ถ้าควงกันได้เป็นแฟนนี่ ได้ทั้งเมียและแม่เลยนะ
แม่สั่งมา
แม่
ให้ดูแลด้วย
ตองจำไม่ได้นี่เพื่อนแม่
เออ
โอ้แล้วเต้นอยู่นั่นแหละเต้นอยู่นั่นแหละแล้วหน้าท้องก็พังงาพังงาโอ้
มีแต่คนแบบว่าห่วงสุขภาพหมดเลย
ใช่
แต่มีรับอาสาไปส่งอยู่หนึ่งคนพี่ตี
โป๊งเหน่ง
ครับ
ยังไงดี
เขาไปญี่ปุ่นจริงเหรอ
ญี่ปุ่นจริงเปล่าคะว่าอี
พูดญี่ปุ่นได้ไหมพูดญี่ปุ่น
ให้
โอ้ยให้ก็ไม่เอา
รับไปหน่อยสิอุตส่าห์ให้แล้วรับไปหน่อย
ให้
ให้
อาริกาโต
อ่ะเอาอ่ะเอา
อาริกาโต
เอาด้วย
ให้อาริกาโตเขาบอกว่าเออเอาเขาเอา
เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่
แลกเปลี่ยนเครื่องในอ่ะ วัฒนธรรม
เปลี่ยนไป
ถามไปแล้วขอโทษนะแม่ครับโอเคอ่ะแต่ตอนเนี้ยเลือกคนไหนก็ได้
ที่เราชอบ
นะฮะทีมตีทีมโป๊งเหน่งทีมต๋องทีมจตุรงค์ เดี๋ยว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 แม่ครับ มีลูกสาวป่ะฮะ
มีค่ะ
ต้องสวยแน่เลย
สวยไหม
ดูแม่แล้วกัน
นี่
ทีมไหนครับ
เขาก็หน้าเหมือนเขานี่แหละ
เอาคนที่รับอาสาไปส่งเรา
ปิดจอพี่โป๊งเหน่งครับโอ้โหเจอกันแม่จริง
เชิญค่ะ
เชิญครับระวังนะครับ
โอ้แล้วใส่ส้นสูงเดินเก่งด้วย
เก่งมากระวังลื่นนะฮะแล้วมันมี step มี step นะครับ
นี่อย่าทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะพี่อ่ะ
ข้อหาอะไรอ่ะ
วัตถุโบราณ
ถามหน่อยลูก
ทำเป็นเล่นนะไว้ใจไม่ได้นะว่าจะไปส่งสะพานใหม่ระวังนะไปส่งวัดพญาสุเรนยุ่งอยู่นะ
เต็มใจ
แม่กูทางนี้
เชิญค่ะไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน
ครับผม
ไปทางนี้
นี่แม่
เขาเรียกว่าปิดจ็อบไปแบบสุภาพบุรุษจริงๆครับพี่โป๊งเหน่งครับเรียบร้อย
บอกว่าจะไปส่ง
บอกว่าจะไปส่งแหมก็มีทับตัวทับแล้วเนี่ย
ใช่ก็บ้านเขาอยู่ใกล้กันด้วย
อ่ะเรามาดูคนอื่นต่อดีกว่า
ป่ะ
เริ่มครับ อ่ะคนนี้ตัวเล็กใสแบ๊วนางแบบนิตยสารวัยรุ่นซะด้วยยังอ้อๆอยู่เลยน้องเดดี้ครับ
สวัสดีค่ะชื่อดีดี้นะคะดีดี้เป็นผู้หญิงตัวเล็กผมสั้นผิวขาวค่ะจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จากมสวนะคะตอนนี้ก็ถ่ายแบบนิตยสารทั่วไปค่ะเป็นคนชอบอยู่บ้านนะคะชอบปัดกวาดบ้านชอบทำความสะอาดบ้านเพราะเวลาแบบเวลาบ้านสะอาดสบายตาแล้วใช่ไหมคะเวลาพี่กลับมาก็จะได้รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนชอบดูแลแฟนค่ะแล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบจุกจิกจู้จี้แบบว่าอยู่ไหนทำอะไรกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนแบบไม่ชอบแล้วก็หนูไม่ใช่เป็นผู้หญิงงุ้งงิ้งอะค่ะเป็นคนแบบว่า เวลามีอะไรกันเอ้ยไม่ใช่เวลามีเวลามีปัญหาอะไรแบบก็คุยกันแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูขอแค่พี่แบบว่าให้ใจหนูก็พอแล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูขอได้ไหมคะหัวใจของพี่ๆอะค่ะ Give it to me
หมดเวลา
โอ้โห สวัสดีครับผมน้องดีดีครับเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ พี่คิด
ครับ
ฝากบอกน้าคนขวาเขาหน่อยได้ไหม
ครับ
น้าแกเล่นใหญ่มากเล่นเหมือนคนไม่ค่อยมีงานเลย
ทีแรกน้าต๋องที่ว่าเขาเป็นแค่นิสัย
แล้วจริงๆอะ
เลยครับเนี่ย
ไม่
พิการ
อยากอยากเห็นตอนจีบแม่กุ้งเป็นไง
ตอนจีบแม่กุ้งเหรอจีบแม่กุ้งยังไง
ตบแล้วลากเข้าโรงแรมตบแล้วลากเข้าโรงแรม
แปลว่าแปลว่าสวยมากจนทนไม่ไหว
เออสวยสวยแม่กุ้งสวย
ช่วยแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าท่าเหมือนเลยนะเจมส์บอนด์
อ่ะเจมส์โอ้โหมีท่าโอ้โหแบบ action man มากนอกจากการยิงแล้วมีอะไรจะนำเสนอไหมฮะเรียกไปเก็บเห็ดอีกไหม
อ้าวมา
ไปอยู่กับไปอยู่กับลุงลงนะลุงลงจะปกป้องหนูด้วยการเหมือนเกาะคุ้มคุ้มกันหนูไว้ หนูจะอยู่ในหนูจะอยู่ในลุงลงจะเป็นกรอบให้กับหนู
เนี่ยเอาอีกแล้วหันมามองอีกแล้วพ่อเป็นไรอ่ะเอาอีกแล้วนี่ก็หันมาอย่างเงี้ย
อย่าอย่าอย่าคิดว่าน้องน้องคนนั้นเป็นเป็นอะไรกับลุงลงไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่เขาโสด
ไม่มีใครตอนนี้ลุงลงไม่มีใครเลย
จะปกป้องเขาจะดูแลเขาตาตีพ่อที่โพธารามโดนตบทุกวัน
อ้าวพี่ต๋องครับ
น้องเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่หน้าแบบ search ค้นหาไง
หน้า search
ลุงลงยิงแล้วทำไมไม่ตายเลย
ไปเล่นไก่แฟรงก์เฟิร์ตที่บ้านไป
ถ้าน้องเลือกพี่ชีวิตน้องจะสดใสนะจ๊ะ
เออ
ตายได้เท่าไหร่
อ้าวพี่เต๋ครับ
คือ
เต๋เราเหลือคนสุดท้าย
ดีดี้เนี่ยนะคือ
เราเหลือโควต้าอีกสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับดีดี้ก็น่าจะ เหมาะกับตีตีนะ
เออ
แล้วก็ทรงแบบนี้คือผมอยากสัมผัสนะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่าอยากให้ ปากกาพัดลมและปืนแค่นั้นเอง
คืออะไรคะ
เพนแฟนกัน
เพนแฟนโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
จดจดจดกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณระดับชาคิดยังไปเอามุกไอ้จุกกระหลุยอย่างนี้อีกเหรอ
ใครบอกจุกกระหลุยนี่จุกกุย
อ่ะดีดีครับสามคนสามสไตล์แต่ที่แน่ๆฮาทั้งวัน
เออ
ทีมทีทีมสองทีมจตุรงค์
ใครเนี่ย
เอาที่ชอบเลย
พี่ต๋องค่ะ
ทีมพี่ต๋องครับเป็นจอบครับ อ่าเชิญค่ะ แห ปิดจ็อบอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดไปแบบ
สวยงามไหม
สวยงามไหมครับ
สวยงามมากเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ
อะไรอะไรอะไร
เท่ากับตอนนี้นะครับผมพี่ตี
พังหมดแล้ว
ยังมีโอกาสอีกสองนะครับพี่ลงได้อีกหนึ่งอ่ะต่อกันเลยครับเริ่ม มาอีกแล้ว
ใครมาอีกแล้ว
แนวเกาหลี
โอ้
สาวคนนี้เขาเป็นสาว sexy ชอบเต้นเน้นแนวเกาหลีด้วยน้องสายลม
สายลม
เชิญครับ
โอ้โห
มาคู่เลย
มีลิง
โอ้โห ครับ มาไหวไหมลูก ครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับน้องสายลมด้วยครับผม
ชาคิด คุณทำเกินไปคุณไปนอนทับเขาคุณคิดว่าคุณมาที่ฟาร์มจระเข้สามพรานเหรอ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาต
ขออนุญาตอ๋อโป๊
เดี๋ยวก่อนลูก
เขาโป๊
ไอ้ไอ้ลิงที่เกาะน่ะเกาะมาเพื่อ
อ๋อเป็นน้องค่ะเป็นน้องสาว
อ๋อน้องสาวเลี้ยงลิงเหรอ
น้องสาวด้วย
เลี้ยงลิงค่ะ
เดี๋ยวขนาดลิงยังเป็นสาวด้วยเลย
น้องลิงอ่ะ
เออมันร้องด้วยอ่ะเอาสิ
มีพ็อปด้วยมี
เอาละ
ตลก
พี่ลงพี่ลงครับ
มีของเล่นด้วย
พี่ลงครับ
เปิดหน้าท้องออกมาดิปั๊บหน้าท้องออกมามันมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นเหมือนปากอะเหมือนปากแล้วมันพูดคำว่าอย่างเงี้ยงับ
เอาไปเล่นบ้านไหมครับ
เกะกะ ต้องมานั่งขัดขี้ใครให้มันอีก
ป้า
ไม่ต้องขัดค่ะ
ป้า ถ้าป้าจะเอามันไปบ้านนะหนูไม่กลับบ้านจริงๆนะ
มีหนูมีประโยชน์นะคะ
ยังไงครับ
รู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่าปีนี้ปีชงก็สามารถลอดใต้ท้องหนูได้ด้วย
เออ เดี๋ยวอาบน้ำอะไรขัดให้เสร็จปุ๊บเอาไปปล่อยไหม
ไม่เอาอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเลย
แต่ว่าคนในบ้านออกหมดนะ
เพราะว่า
เพราะว่าใครจะไปอยู่กับมันล่ะ
กลัวอะไรเขากลัวอะไรเขากลัวอะไร
ต้องมันเดี๋ยวว่านอนนอนอยู่มันเอาสะดือกัดหัวเราหมด
หนูเลี้ยงไม่ยากหนูกินแค่สองอย่างไม้ชำฉากับแตงกวา
ไม้ชำฉากับแตงกวากินไม้ชำฉาเป็นปวกเหรอ
นี่ถ้าพี่ลงไม่หันมาหนูอยู่กับพี่ชาคิดแล้วนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงกางเกงเอาลงหน่อยเป้าปิ้นแล้วอ่ะ
อ๋อหนูเย็บมาเป็นเม้มเป็นก้อนค่ะเป็นเทนใหม่
ก็ไม่ต้องเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นเย็บมาถ้าจะพูดขนาดนี้พี่ตีคิดหนักเลยทำไม
พี่เฟิร์นทำไมไม่พูดกับหนูคะ
เต๋เต๋
ครับ
ถ้าคุณได้เขาหรืออะไรเขาก็พอเสร็จภารกิจของคุณแล้วก็คืนสู่ธรรมชาติด้วย
เมื่อกี้น้องเมื่อกี้ผมให้เขาไปสามอย่าง
อะไรอ่ะ
ปากกาพัดลมปืน
เออ
พี่อยากจะบอกกับน้องสามคำ
อะไรคะ
ไปตายซะไปตายซะ
เดี๋ยว
ทำไมคะหนูไม่สวยหรอกแต่หนูรวยท่ายาก
นี่
เพราะฉะนั้นทีมตีทีมจตุรงค์ทีมใครคะ ทีมไหนปุ๊บเราปิดจ็อบเขาเลยนะ
ทีมยังยังนี่ไม่ติด
อ๋อพี่ตียัง
ตีเลยสอง ทีมพี่ตีเลยไปแค่คนเดียว
ทีมพี่ตีค่ะ
ทีมพี่ตี
ทีมพี่ตีครับ
เอายืนไม่ได้ยืนจะรับน้องเหรอ
นี่ดูสิน้องเขาอุตส่าห์เขารู้ตัวเขานะเขาแบบมา
เลี้ยงลิงด้วย เลี้ยงลิงด้วย
น่ารัก
ไปลงไปได้แล้ว
เอ้าทำไมไม่ถูกเนื้อต้องตัวก่อน
จะทุ่ม
โอ้โหมั่นใจมากน้องสายพาน เกงในมรณภาพแล้วเนี่ย
ตอนนี้สองเท่าแล้วมีโอกาสอีกหนึ่งขอไปเซตสาวก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ครับ